เราทำในบ้านเราก็เลยรู้สึกว่าการที่เป็น private อะเรากับเขาได้เป็นเพื่อนกันตัวเรามีเวลาให้กัน แต่ละคนมีประสบการณ์บ่เหมือนกันเนาะเรามีแบบนี้คนที่มาก็เห็นแบบมันได้เปื้อน มันได้อะหยังหลายๆอย่างอะได้ประสบการณ์ของคนอื่นตัวของเปื้อนตัวเองอะสวัสดีเจ้ากุ๊กกิ๊กกมลชนกแสนโสภาเจ้าตอนนี้ทำแบรนด์ KAMON Indigo อยู่เจ้า
จินตพงศ์ศรีภาชัยครับ KAMON Indigo ครับ
ตอนนี้หลักๆก็ทำผ้าปั๊มเทียนย้อมสีธรรมชาติเจ้าแล้วก็เลี้ยงแมลงตัวทำไมถึงเริ่มทำแบรนด์ก็คือเริ่มต้นจากการที่ตัวเก่าเป็นคนแพร่เราไปเรียนกรุงเทพรู้จักเสื้อม่อฮ่อมว่าเป็นเสื้อผ้าพื้นเมืองอะตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ใส่แต่บ่รู้ที่มาที่ไปบ่รู้ความหมายหยังเลยรู้แต่ว่าอยู่ในคำขวัญแล้วก็เป็นชุดท้องถิ่นแล้วพอไปเรียนน่ะเลยได้รู้ว่าฮ่อมอะมันมีทั้งที่เป็นฮ่อมที่เป็นเสื้อผ้าและฮ่อมที่เป็นพืชที่คือสีอินดิโก้ก็เลยรู้สึกว่าสนใจตรงพืชแล้วรู้สึกว่าคนรู้น้อยเฮาโตมาอายุตั้งแบบสิบแปดแล้วอะเฮาถึงจะรู้ต้นไม้ที่ชื่อว่าต้นฮ่อมอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นของบ้านเฮาอยากอยากเล่าเรื่องเนี้ยตอนเรียนอะก็เริ่มทำละแต่ว่าก็คิดว่าอยากให้มันเป็นงานของเฮาอะตอนเฮากลับมาบ้านว่าเฮาจะเอาอันเนี้ยมาเล่าอย่างดีส่วนใหญ่อะคนที่มาหาเฮาอะส่วนใหญ่จะเป็นแบบ private เพราะว่าเฮาทำในบ้านบ่ได้ออกไปทางแบบร้านค้าที่เปิดแบบจันทร์ถึงศุกร์หรือเปิดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยก็คือต้องนัดมาก่อนเพราะว่าเฮาก็คิดว่าบ้านมันเป็นบ้านตัวเองคนเข้ามาได้เฮาก็บ่ได้รับได้หมดเฮาก็เลยรู้สึกว่าการที่เป็น private อะเฮากับเขาได้เป็นเพื่อนกันตัวเองเฮามีเวลาให้กันแต่ละคนมีประสบการณ์บ่เหมือนกันเนาะเฮามีแบบนี้คนที่มาก็เห็นแบบแต่ถ้ามันปริมาณคนเยอะอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เฮารู้จักแต่ละคนบ่ดีมาพอแต่พอเฮาทำแบบ private อะเหมือนทุกคนยังเป็นเพื่อนกันอยู่ผ่านก็แอลหากันเฮาไปขายของเขาก็แวะมาหาอย่างเงี้ยมันได้เปื้อนมันได้อะไรอย่างหลายๆอย่างอะได้ประสบการณ์ของคนอื่นตัวเองของเพื่อนตัวเองเงี้ยถ้าส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีรู้ว่า
อืม ศรีลังกา อินเดียอะไรพวกนี้ครับโซนยุโรป
อืม เขาอยากรู้จักฮ่อมซึ่งบ้านเขาอะมองว่าฮ่อมอะเป็นอะไรที่พิเศษมากก็คือจะแลกเปลี่ยนบ้านเขาทำยังไงเขาก็จะมาเล่าให้ฟังเขาทำยังไงพาเขาไปดูต้นฮ่อมบนเขาอย่างเงี้ยแล้วก็ลงมาย้อมผ้าด้วยกันถ้าเป็นคนไทยก็จะมาทำผ้าปั๊มเทียนเนาะแล้วก็มาย้อมแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่คนไทยอ่ะจะบ่ค่อยย้อมสีฮ่อมแต่ใดเพราะว่าฮ่อมอ่ะในแปมันมีเยอะมากคนไทยที่มาหาเขาก็จะเป็นมาย้อมสีธรรมชาติสีอื่นอย่างสีใบไม้สีดอกไม้สีดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยสีที่มันต่างไปจากสีฮ่อมหลังๆมาเนี่ยเหมือนเฮาทำงานเกี่ยวกับแมลงคือหลักๆอ่ะลายผ้าเฮาอ่ะจะเป็นเกี่ยวกับแมลงเพราะเฮารู้สึกว่าเฮาอ่ะกำลังสืบสานภูมิปัญญาในรูปแบบนึงก็คือการแอพพลายมันก็คือทำให้มันยังอยู่ต่อแต่เป็นในแบบร่วมสมัยก็คือเฮาก็เหมือนแมลงตัวนึงนั่นแหละที่แบบมันมีวิวัฒนาการเลยเหมือนอยากจะให้มันอยู่ต่อก็เลยทำงานเกี่ยวกับแมลงก่อนแล้วก็รู้สึกว่ามันเบื่อ
อืม
แล้วซื้อหนังสือเยอะมากอย่างเงี้ยอ่านดูแล้วก็เลยมีช่วงเอาแมลงมาเลี้ยง แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เลี้ยงง่ายที่สุดอะก็คือหนอนผีเสื้อ เพราะว่าวงจรชีวิตมันสั้น ก็เริ่มมีผู้ปกครองอะเอาลูกมาดูวงจรชีวิตสัตว์ให้เด็กมาดูว่าเออมันเป็นไข่นะมันเป็นหนอนแล้วมันค่อยกลายเป็นผีเสื้อนะแล้วก็เอาสีน้ำที่ทำจากธรรมชาติมาระบายวงจรชีวิตอย่างเงี้ย
อืม
ตรงที่เลี้ยงผีเสื้อเนี่ยนะเราจะเปิดนี่คืออาจจะต้องแจ้งทางเพจหรืออย่างก่อนว่าช่วงไหนมีผีเสื้อ เพราะว่าเราต้องเลี้ยงหนอนก่อนอย่างเงี้ยเจ้า แต่ถ้ามาบ่มีผีเสื้อก็อาจจะเห็นหนอนกินใบไม้อย่างเงี้ยแต่อาจจะยังบ่เจอผีเสื้อ
อืม
เพราะว่ามันจะมีช่วงเวลาของมัน
มันฤดูกาลของมันอีกเนาะ
เจ้าแล้วก็
ผีเสื้อเนาะ
มันถ้าช่วงหน้าร้อนเนี่ยผีเสื้อกลางวันน่ะจะเยอะ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าหนาวอ่ะก็จะเรียกเป็นผีเสื้อกลางคืน จะเรียกว่ามอสก็คือเป็นหนอนตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยเจ้าก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งผีเสื้อก็จะตัวใหญ่ นอกจากจะทำกิจกรรม Workshop แบรนด์เราก็มีเสื้อผ้าย้อมสีธรรมชาติเจ้า ขายเจ้าก็เป็นสีธรรมชาติตามฤดูกาลเนาะ
อืมสำหรับเสื้อผ้าเนาะส่วนมากจะเน้นไปทางผู้หญิงมีเสื้อสายเดี่ยวเสื้อคอปกคอบัวกางเกงกระโปรงอะไรพวกนี้ครับแล้วก็สีก็จะเป็นสีธรรมชาติที่เราหาได้ในชุมชนในท้องถิ่นของเราเนาะ
เสื้อคลุม เสื้อคลุม อืม เจ้าหลักๆก็ตอนถ้าเป็นช่วงฤดูกาลที่มีฮ่อมก็จะทำฮ่อมเป็นหลัก เพราะว่าสนับสนุนเกษตรกร ถ้าช่วงแบบนี้เนี่ยยังร้อนๆเนี่ยฮ่อมมันเริ่มเหี่ยวก็จะทำพวกสีดาวเรือง ดาวกระจาย ใบหูกวาง ใบมะม่วง รอบๆหมู่บ้านโซนแบบอำเภอลองเมืองชีเนี่ยเราก็จะไปรับซื้อมะเขือจากคนที่เขาเข้าป่าเขาก็จะไปเก็บมะเขือให้ก็จะเอามะเขือมาดองเก็บไว้ แต่ว่าครั้งจะซื้อจังหวัดอื่นๆลำปางลำพูนอย่างเงี้ยเจ้าก็เป็นสีชมพูมะเขือก็จะเป็นน้ำตาลดำก็จะได้หลายสีขึ้น สำหรับการที่จะติดต่อเข้ามามา Workshop หรือว่ามาช้อปปิ้งซื้อของก็คือสามารถโทรมาก่อนแล้วก็นัดเข้ามาได้เจ้า แล้วก็ถ้าจะทำ Workshop อาจจะต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างต่ำสองวัน เพราะว่าเราทำสีธรรมชาติเราต้องสกัดน้ำย้อมให้ใหม่ ก็คือต้องไปต้มใบไม้หรือว่าถ้าเป็นฮ่อมก็จะกอหม้อย้อมให้ใหม่เราจะบ่ได้เอาหม้อที่เราใช้ย้อมงานลูกค้าให้คนที่มา Workshop ทำเจ้าก็คือจะทำของใหม่ให้เตรียมอุปกรณ์ให้อย่างเงี้ยเจ้า